สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับช่อง Magic Oracle by Darty ซี อี โอ Horo สองสี่หกเก้าเก้าเก้า นั่นเองนะคะ กับ topic ในวันนี้เป็น random เหมือนเดิมนะคะ กับหัวข้อที่ว่า ถ้าคุณยอมปล่อยเขาไปแล้ว เขาจะตัดคุณขาดจริงๆไหมนะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ชัดเจนอ่ะ มีความรู้สึกแบบไม่อยากรอแล้วอ่ะ มันเบื่อ มันเสียเวลา คุณมีความรู้สึกแบบนอย มีความรู้สึกแบบหมดหวัง หรือว่ากับความสัมพันธ์ที่มันลมๆแล้งๆ มัน มันไม่รู้มันจะยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณมีความรู้สึกแบบเหมือนฉันอยากจะตัดเขาออกแล้วอะ อยากจะ move on แล้วอะ ฉันจะไม่สนใจเขาแล้วเนี่ย อยากรู้ว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยกับการหวังลมๆแล้งๆแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยอม move on แล้วคุณไม่สนใจแล้วเนี่ยนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงไหมนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณกับเขาอะจะตัดกันขาดไหมนั่นเองนะคะ อันนี้คือหัวข้อ topic ในวันนี้นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลย ขอมาดูพลังงานของคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้ก่อนนะคะ เป็น random เป็นการทำนายแบบสุ่มนะคะ เป็นการทำนายแบบ general reading นะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักที่ ไลน์ Official ได้เลยนะคะ มาดูกันก่อนว่าคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ของแม่หมอตี้เนี่ย พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ พลังงานของคุณเห็นไหมคุณอยู่ใน safe zone ของคุณจริงๆด้วยนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยู่ใน safe zone ของคุณอะมีความรู้สึกแบบรักแล้วก็ดูแลตัวเอง มีความรู้สึกแบบความรู้สึกของฉันอะมันมันให้ใครไปเรื่อยเปื่อยเกินไปแล้วนะ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันรักตัวเอง ฉันมีความรู้สึกแบบฉันถนอมหัวจิตหัวใจตัวเองดีกว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็กับสิ่งที่คุณรอคอยกับสิ่งที่คุณแบบมีความรู้สึกแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่แน่นอนอ่ะ มันลมๆแล้งๆมันจะยังไงต่อไปดีอะไรประมาณแบบนี้นะคะ คุณเลยมีความรู้สึกแบบเหนื่อยจังเลยอ่ะ กับการวิ่งไล่ตาม กับการที่ต้องมานั่งคอยเช็คเขาหรือคอยส่องเขาหรือคอยมาดูเขาหรือคอยมาห่วงใยอะไรเขาก็แล้วแต่นะคะ คุณมีความรู้สึกแบบฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยที่ฉันจะไล่ตามฉันเจ็บปวดนะเนี่ย หัวใจฉันเจ็บมาก ฟังเพลงเศร้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ คุณเลยมีความรู้สึกเห็นไหมคุณอยากจะอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณแล้วอะนะคะ คุณเจ็บเกินไป คุณมีความรู้สึกคุณสงสารตัวเองอะในช่วงเนี้ย เป็นแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ คุณเริ่มมีความหนักแน่นในเรื่องของสภาวะจิตใจมากขึ้น เริ่มมีความรู้สึกแบบฉันน่ะเหนื่อยจังเลยเนาะ ฉันน่ะก็แบบ มุ่ง ประเด็นไปในเรื่องของการหาเงินหาทองดีกว่าไหมนะคะ มีความรู้สึกแบบอยากจะอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ มีความรู้สึกแบบรักตัวเองหรือพยายามโฟกัสมาในเรื่องราวของตัวเองมากขึ้น คุณดูดีขึ้นซะด้วยซ้ำไปนะคะเนี่ย คุณคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นหนุ่มหรือสาวนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันใน random คลิปนี้ของแม่หมอดาตี้เนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่า คุณเองดูดีขึ้นนะคะ คุณดู เออเขาเรียกว่าไงอะคะ คุณดูดีขึ้นอะคุณดูสวยขึ้นอะคุณดูมี power คุณดูมี energy คุณดูแบบ มันดูดีขึ้นไงมันดูดีขึ้นนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกแบบเนี่ย ฉันก็อยากจะดูแลตัวเอง ไม่ได้อยากจะไปโฟกัสอะไรจากเขามาก เพราะว่าฉันเจ็บอะฉันเจ็บมาเยอะมากเลยเนี่ยกับสิ่งที่ฉันเป็นอยู่อะฉันเหนื่อยเหลือเกินนะ แล้วคือคุณเองก็แบบเนี่ยแบบ safe zone มีความรู้สึกว่าคุณเองอะก็มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะก็แบบแหมอีโก้สูงจังเลยนะเนี่ย อยู่ใน safe zone ของตัวเองซะแบบฉันน่ะไม่รู้ข่าวเลยนะ ว่าคุณทำอะไรอยู่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มีความรู้สึกแบบ ว้า ไม่อยากสนใจแล้วหรือเปล่านะคะ พลังงานเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ถ้าใช่พลังงานของคุณเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งที่แม่หมอบอกไปนะคะ ก็รับฟังต่อได้เลยแต่ถ้าไหนคิดว่าไม่ใช่พลังงานของคุณน่าจะไม่ตรงกับคุณละ ในคอนเทนต์นี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาเข้า topic กัน นะคะ เรามาเข้า topic กันว่าถ้าคุณเนี่ยเห็นไหมพลังงานของคุณอ่ะคือแบบว่าอันเนี้ยไพ่ไพ่หล่นลงมาเองเลยนะคะ Ten of Swords นะ คุณแบบ move on แล้วคุณไม่เอาแล้วคุณไม่อยากสนใจเขาแล้วอะนะคะ มันจะเป็นยังไง เขาจะรู้สึกยังไงไหมหรือมีความรู้สึกแบบเขาจะเขาจะสัมผัสได้ไหมว่าคุณแบบ คุณจะ move on จริงนั้นเนี่ยคุณเบื่อคุณเซ็งอะค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าไปดีกว่า หรือไม่ก็ใช้ชีวิตของฉันดีกว่า ฉันมุ่งหน้าไปสู่ชีวิตของฉันในสิ่งที่ฉัน เออเขาเรียกอะไรคะในสิ่งที่แบบทำให้คุณอะมีความสุขดีกว่า ลักษณะประมาณแบบนี้ ลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ อืม มาเดี๋ยวคอยดูซิว่า แล้วเขาอะจะรู้สึกยังไง คุณกับเขาตัดขาดกันได้จริงหรือเปล่า อันนั้นเดี๋ยวเอาไปอีก topic นึงดีกว่านะคะ topic นี้ก็คือเนี่ยถ้าเกิดคุณ move on แล้วอะเขาจะรู้สึกยังไงเนาะแล้วก็แบบ เอ มีความรู้สึกว่าอยากจะทำหัวข้อเพิ่มให้มันอยู่ในคลิปนี้เลยดีกว่า เพราะว่ามันแบบมันเชื่อมโยงกันมัน contact กันอยู่นะคะ ก็คือแบบอ่ะถ้าเกิดคุณยอม move on แล้วอะเขารู้สึกยังไงก่อนนะอ่ะเอาอันแรกๆเอาอันแรกก่อน Temperance เห็นไหมมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะคุณมีความรู้สึกคุณเริ่ม เริ่มที่จะโยกย้ายถ่ายเทหัวจิตหัวใจหรือว่าความสนใจของคุณนะคะ ไปที่ตัวเองซะมากกว่า หรือไปในเรื่องราวของสิ่งที่ตัวเองจะต้อง control หรือโฟกัสในชีวิตประจำวันของคุณซะดีกว่าประมาณนี้นะคะ แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไรนะ เขาก็เริ่มมีความกระสับกระส่ายเหมือนกันนะนะคะ เนี่ย มันมีความรู้สึกแบบโอ๊ยคุณไปจริงๆหรอ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เห็นคุณโพสต์เลย จากที่เขาอาจจะคือคือคือ energy เนี้ยเขาอะส่องคุณเหมือนกันนะเขาว่าส่องคุณอยู่นะคะเขาว่าส่องคุณอยู่นะ แล้วถ้าแบบคุณไม่โพสต์เลย คุณหายไปจาก story เลย คุณไม่อะไรเลยอะเขาเริ่มไม่เห็นคุณอะเขาเริ่มไม่มีความรู้สึกแบบสองวันสามวันอะจากที่คุณโพสต์ทุกวันเพื่อที่จะให้เขาส่อง ให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอยู่ดีคุณแบบ move on เลยคุณไม่มีเลยเขาไม่เห็นคุณเลยอะ่ะเขาจะเริ่มมีความรู้สึกหนักใจแล้วเขาจะเริ่มมีความรู้สึกเฮ้ยเอะอะอะไรขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาขาดคุณยังไม่ได้ เห็นไหมมันเป็นคอนเทนต์เชื่อมต่อกันจริงๆนะคะมันเป็นคอนเทนต์ที่เชื่อมต่อกันจริงๆนะนะคะเขายังขาดคุณไม่ได้เขายังรู้สึกดีอ่ะเขายังรู้สึกว่าเขาได้เห็นคุณแล้วเขาอบอุ่นนะเหมือนเขายังมีคุณอยู่อะค่ะเขาก็ยังรู้สึกอบอุ่นแต่เขาอะไม่ค่อยโฟกัสอะ เหมือนเขาเนี่ยเห็นไหมคะเขาน่ะดูคุณอยู่ตลอดเวลานะเนี่ยเขาดูคุณอยู่ตลอดเวลานะนะคะ มีความรู้สึกแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือเขาพยายามที่จะเคลียร์พลังงานอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่นะคะเราแบบเขาหวังว่าเขาจะได้เห็นคุณเวลาที่เขาเข้ามาดูอ่ะเห็นความเคลื่อนไหวของคุณไม่ว่าคุณจะไปไหนนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไร คุณจะลงอะไรคุณจะโพสต์อะไรอ่ะเขามีความรู้สึกว่าขอให้เขาได้เห็นคุณนะคะ เขาจะรู้สึกดีมากๆแต่ถ้าเกิดคุณแบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความรู้สึกแบบเริ่มไม่มั่นคงแล้วเริ่มอารมณ์แปรปรวนเริ่มแบบเหวี่ยงๆนิดนึงนะแล้วมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเขาเริ่มอยู่ไม่ได้อะอยู่ไม่นิ่งประมาณนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะด้วยความที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีเรื่องของการเดินทางเข้ามามันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาความสัมพันธ์เนี้ยต่อให้เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเจอคุณนะเขาอยากเห็นคุณลงนั่นลงนี่โพสนั่นโพสนี่หรือมีความเคลื่อนไหวของคุณใดๆก็แล้วแต่เถอะนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาเองอ่ะก็ต้องไปทำหน้าที่ของเขานะคะเขามีเป้าหมายเขามีแผนในชีวิตเขาเป็นคนที่เดินทางตลอดเลยนะหรือเป็นคนที่ต่างกันในเรื่องของระยะทางก็เป็นไปได้นะคะต่างกันเรื่องของระยะทางต่างกันเรื่องของศาสนาภาษาอะไรก็แล้วแต่นะคะมัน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 มีความรู้สึกแบบ เขาก็เลยแบบเนี่ยไม่โอเคเห็นไหมเขาแบบไม่โอเคนะสภาวะจิตใจเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะหายไปเลยแล้วเขาไม่เห็นคุณอีกเลยเขารู้สึกไม่ดีเขารู้สึกใจไม่ดีเขาเองอ่ะมีความรู้สึกแบบเกิดอะไรขึ้นนะทำไมคุณหายไปแต่อย่างที่บอกอะค่ะเขาเองอะก็มีภาระหน้าที่ที่เขาเนี่ยจะจะต้องไปทำในเรื่องของกิจวัตรของเขาอะหรืองานของเขาเป็นงานที่ต้องได้แบบคือเขาเองอะบอกเลยค่ะว่า คนคนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นใครที่เข้ามา คือคนในใจของคุณคนนี้เขาก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะ เป็นคนที่จะทำอะไรแล้วต้องทำให้มันสำเร็จอะคือในใจรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเสียใจที่ไม่เห็นคุณรู้สึกอารมณ์ไม่ดีรู้สึกแปรปรวน รู้สึกแบบเริ่มแบบไม่ค่อยโอเคกับสภาวะจิตใจก็ตามเหอะ แต่สุดท้ายอะเขาก็จะไปทำในสิ่งที่เขาต้องทำทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุด แล้วเขาก็จะไม่ไม่แสดงอาการให้คุณรู้นะคะ ว่าเขาอะเอ่อมีความรู้สึกแบบ อยู่ไม่ได้แล้ว หรือแบบเขาจะต้องเสียคุณไปอ่ะเขารู้สึกไม่ดีเขาจะเก็บอาการคุณจะไม่ค่อยได้รู้เกี่ยวกับอาการของเขาเนี่ย Ten of Cup ขึ้นนะคะ Ten of Cup ขึ้นใบสุดท้ายเลยละกันนะคะ Ten of Cup ขึ้นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าเขาว่ารู้สึกดี คุณกับเขาจะขาดกันได้ไหมเวลาที่แบบคุณคิดว่าคุณจะ move on แล้วอ่ะทั้งคุณเองอ่ะก็เหมือนจะ move on นะ เหมือนแบบจะตัดใจคือพยายามที่จะสร้าง energy ตัวเองให้เป็นแบบนั้นอ่ะแต่คุณแข็งแกร่งขึ้นจริง แต่คุณยัง move ไม่ได้ หรือเปล่าจริงตามนั้นไหมจริงตามนั้นไหมนะคะ คุณยัง move ไม่ได้เลยเขาเองก็เช่นกัน คือเหมือนกับคุณกับเขาอ่ะมีครอบครัวที่คุณและเขารักทั้งคู่เลยอ่ะนะคะ คุณกับเขามีภาระกิจวัตรประจำวันหรือหน้าที่ของครอบครัวคุณของครอบครัวเขาที่จะต้องทำให้มันดีที่สุดนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือต่างคนต่างต่างฝ่ายโฟกัสในเรื่องของครอบครัวของแต่ละคน แต่อย่างที่บอกค่ะ energy มันเชื่อมโยงกันอยู่ ยังไงคุณกับเขามันก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ต่อถึงแม้ว่าเดี๋ยวคุณจะเงียบไปคุณเงียบไปได้ไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะ เดี๋ยวคุณก็จะ on อยู่บนโลกโซเชียลอยู่ดี เขาก็ยังเข้ามากดไลค์อ่าน อาจจะไม่ส่งสติกเกอร์ อาจจะไม่อะไรก็จริง อาจจะไปกดไลค์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้คุณแบบ จากที่คุณมีสภาวะจิตใจที่คุณจะ move แล้วนะคุณจะไม่โอเค คุณจะไม่เอาแล้วคุณจะแบบวางเฉยแล้วก็ตามพอเขามากดไลค์หน่อยนึงใจคุณอ่อนปวกเปียกไปหมดเลยเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ สรุปเลยนะคะ เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคหรอกค่ะ เวลาที่คุณหายไปเขารู้สึกใจไม่ดี และคุณกับเขาความสัมพันธ์นี้มันจะจบกันจริงได้หรือเปล่า ยังไม่ขาดกันยังไม่จบกันขาดนะจ๊ะ